นิทานเรื่องคิรินน้อยคาเมเลียกับสวนดอกไม้แห่งความฝัน เรื่องราวของคิรินน้อย ผู้มีหัวใจอบอุ่นและจินตนาการอันกว้างไกล เธอชอบใช้เวลาดูแลสวนดอกไม้เล็กๆของเธออย่างมีความสุข ทำให้สวนของเธอเต็มไปด้วยสีสันสดใส และสิ่งมีชีวิตต่างๆก็มาเยือนไม่ขาด ในสวนแห่งความฝันอันเงียบสงบ คาเมเลียคิรินน้อยเดินไปรอบๆ พลางชื่นชมดอกไม้นานาพันธุ์ที่เบ่งบานอย่างสวยงาม เธอใช้เขาที่ปกคลุมด้วยมอดเขียวแตะกลีบดอกไม้เบาๆ ราวกับกำลังทักทายเพื่อนๆตัวน้อยของเธอ แต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นว่าดอกไม้บางดอกที่มุมหนึ่งของสวนเริ่มเหี่ยวเฉาและสีซีดลองงอ ใบของมันหงิกงอราวกับกำลังเศร้า ทำให้คาเมเลียรู้สึกกังวลเล็กน้อย คาเมเลียพยายามรดน้ำเป็นพิเศษใส่ปุ๋ยจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ แต่ดอกไม้ก็ยังคงดูไม่สดใสเหมือนเดิม เธอถอนหายใจยาวพลางคิดหาทางช่วยเหลือ ทันใดนั้นผึ้งน้อยบัสบี้ก็บินเข้ามาในสวน มันส่งเสียงหึ่งหึ่งอย่างร่าเริง และสังเกตเห็นคาเมเลียที่กำลังทำหน้าเศร้าอยู่กับดอกไม้ บัสบี้บินวนรอบตัวคาเมเลียอย่างรวดเร็ว พยายามส่งเสียงเพื่อให้เธอยิ้ม มันพยายามทำท่าเต้นตลก ตลก และพูดคุยให้กำลังใจ แม้คาเมเลียจะยังคงกังวลอยู่ คาเมเลียคิดว่าดอกไม้เหล่านี้อาจต้องการบางสิ่งที่มากกว่าแค่น้ำและปุ๋ย เธอจึงหยิบสมุดบันทึกเล็กๆออกมา เริ่มวาดภาพดอกไม้ในจินตนาการของเธอ เธอผสมผงประกายระยิบระยับที่ได้จากฝุ่นละอองแห่งความฝัน เข้ากับน้ำในบัวรดน้ำของเธอ นี่คือน้ำแห่งจินตนาการที่เธอหวังว่าจะช่วยฟื้นคืนชีวิตให้ดอกไม้ได้ ด้วยความหวังเต็มเปี่ยมคาเมเลียค่อยๆรดน้ำแห่งจินตนาการลงบนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาทีละดอก น้ำประกายระยิบระยับซึมลงสู่ดิน ดอกไม้ดูดซับมันอย่างช้าๆ ไม่นานดอกไม้ก็เริ่มเปล่งแสงสีอ่อนๆ กลีบดอกไม้คลี่ออกอย่างช้าช้าเปลี่ยนสีสัน และรูปร่างกลายเป็นดอกไม้ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน บัสบี้ถึงกับอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ มันบินวนรอบๆดอกไม้ที่บานสะพรั่งใหม่ ส่งเสียงหึ่งหึ่งด้วยความตื่นเต้นอย่างที่สุด เสียงหึ่งหึ่งของบัสบี้และแสงเรืองรองจากดอกไม้ดึงดูดเหล่าเพื่อนๆสัตว์ป่า สัตว์ป่าต่างๆพากันเข้ามาในสวน เพื่อชมความมหัศจรรย์ที่คาเมเลียสร้างขึ้น คาเมเลียเล่าให้บัสบี้และเพื่อนๆฟังว่า ความเอาใจใส่และจินตนาการสามารถสร้างความงดงามที่พิเศษได้เสมอ ไม่ว่าจะสิ่งเล็กๆแค่ไหนก็ตาม จากนั้นบัสบี้และเพื่อนๆสัตว์ป่าก็เริ่มนำไอเดียของตนเองมาเพิ่มในสวน บางตัวนำก้อนกรวดหลากสีมาวางบางตัวนำใบไม้รูปทรงแปลกๆมาตกแต่ง สวนแห่งความฝันของคาเมเลียจึงกลายเป็นสวนที่มหัศจรรย์และมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น เต็มไปด้วยดอกไม้ที่ไม่เหมือนใคร และของตกแต่งที่มาจากจินตนาการของทุกคน คาเมเลียบัสบี้และเพื่อนๆสัตว์ป่าต่างๆ พากันเฉลิมฉลองในสวนแห่งความฝัน พวกเขารู้ว่าความงดงามที่แท้จริง มาจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักและความสร้างสรรค์ คติสอนใจของเรื่องนี้คือ ความเอาใจใส่เล็กๆด้วยใจที่สร้างสรรค์ สามารถเนรมิตความงดงามที่ยิ่งใหญ่ และนำความสุขมาสู่ทุกคนได้เสมอ